เป็นวันสำคัญของพวก เราชาววัดป่าวันหนึ่งเนอ วันนี้นะ เป็นวันครบรอบมรณภาพขององค์หลวงปู่มั่น วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ในวันนี้ภาคค่ำก็ทาง หนองผือนาใน ก็คงจะมีการเจริญพุทธมนต์แล้วก็แสดงธรรม ส่วนพรุ่งนี้วันที่ สิบสอง ก็จะมีการใส่บาตรบิณฑบาต หลังจากฉันภัตตาหารแล้ว อาตมาก็จะเป็นประธานในการมอบ แผ่นศิลาจารึก บทธรรมะขององค์หลวงปู่มั่นกับบูรพาจารย์ ที่องค์สำคัญสำคัญให้ให้แก่คณะสงฆ์ ต่อไป เพราะนั้นอันนี้ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพวกเราชาววัดป่า เพราะวัดป่าของพวกเราที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มากมายก่ายกองทั่วประเทศไทยเรานั้นน่ะ ก็เพราะมีองค์หลวงปู่มั่นเป็นบูรพาจารย์ ถ้าไม่มีองค์หลวงปู่มั่น เป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้เผยแผ่เป็นผู้ประกาศศาสนศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าสืบต่อมาเนี่ย เรียกว่าในยุคในครั้งครั้งนั้นเนี่ย มีองค์หลวงปู่สิงห์คัตยาคโมเนี่ย เป็นผู้เป็นผู้นำพาหมู่คณะสงฆ์เนี่ยออกเผยแผ่ไปตามสถานที่ต่างๆ จนได้รับการขนานนามว่ากองทัพธรรม นี่แหละจึงก่อเกิดให้วัดป่าเราเกิดขึ้นมามากมายไก่กอง วัดป่าถามว่าวัดป่ากับวัดทั่วไปมันมีความแตกต่างกันอย่างไร วัดทั่วไปก็คือโดยส่วนมากแล้ว มักจะบวชตามประเพณี บวชขึ้นมาก็มุ่งเน้นในการศึกษาด้านปริยัติธรรม ก็อยู่ในฝ่ายของการปกครอง แต่ฝ่ายวัดป่าที่องค์หลวงปู่มั่นท่านเป็นบูรพาจารย์เป็นผู้บุกเบิกนั้น บวชเข้ามาแล้วมุ่งเน้นในการ ในการปฏิบัติธรรม มุ่งเน้นในการน้อมนำเอาหลักธรรมทั้งหลายเหล่านั้นล่ะมาประพฤติปฏิบัติ ตอนนี้ถามว่าวัดป่าเราศึกษาไหม ศึกษาด้านปริยัติธรรมไหม คือศึกษาแต่ว่า โดยส่วนมากแล้วไม่ได้ไปศึกษาในห้องเรียน เหมือนกับ เหมือนกับไอ้ไอ้ไอ้สำนักเรียนต่างๆ ที่เขาไปเรียนอยู่ในห้องเรียน อยู่ในห้องเรียนไม่ว่าจะเรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกหรือเรียนบาลีหรือเรียนพุทธศาสตร์อะไรต่ออะไรต่างๆท่านเรียนเหมือนกับอยู่ในมหาวิทยาลัยหรืออยู่ในโรงเรียน แต่วัดป่าเราเรียนจากครูจากอาจารย์โดยตรง เรียนจากตาดูหูฟัง แล้วก็ใจมาคิด คิดเอาสิ่งที่ตัวเองได้เห็นจากครูบาอาจารย์นี่แหละเอาสิ่งที่ตัวเองได้ยินจากครูบาอาจารย์นี่แหละมาคิดมาพิจารณา ลงใจด้วยเหตุด้วยผลและปฏิบัติไปตามนั้น ส่วนตามตำรับตำราหนังสือหนังหาในตำรับตำรานับตั้งแต่ไตรปิฎกมา ท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้ง ท่านก็เอามาศึกษาเอามาอ่านเป็นครั้งเป็นคราวตามที่ท่านใดมีความสะดวกในช่วงไหนจะมาศึกษาจะมาอ่านท่านก็มาอ่านก็ต้องมาศึกษา แต่โดยสำคัญแล้วการศึกษาของท่าน คือศึกษาโดยตรงจากครูบาอาจารย์ ศึกษาจากการดูจากการเกี่ยวข้องกันนี่แหละเพราะนั้นเราจะเห็นเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าในวัดป่าเราเนี่ย ครูบาอาจารย์กับศิษยานุศิษย์เนี่ยจะใกล้ชิดสนิทสนมกันเหมือนกับครอบครัวเดียวกันเหมือนกับพ่อแม่ลูก เกี่ยวข้องกันอุปถากวัฏฐากกันดูแลสงเคราะห์ต่อกัน เพราะฉะนั้นในวัดป่าเราจึงไม่มีไม่มีของว่าส่วนตัวหรือของใครของมัน แต่ต่างจากที่อื่นที่อื่นของอะไรเข้ามาเข้ามาสู่องค์ไหนเข้ามาสู่องค์ไหนก็เป็นขององค์นั้นองค์นั้นของผู้นั้นผู้นั้นไป แต่วัดป่าไม่มี แม้จะเข้ามาเอ่อไอ้เครื่องไทยทานต่างๆทั้งหลายลาภสักการะต่างๆทั้งหลายจะเข้ามาถึงครูบาอาจารย์ผู้ผู้ที่เป็นหัวหน้าผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ตาม แต่สิ่งของทั้งหลายที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะกระแตกแจกกระจาย ไปทั่วถึงหมดในวัด เนี่ย เพราะฉะนั้นในในวัดป่าเราจึงอยู่กันอย่างครอบครัวเดียวกัน เหมือนในครอบครัวเดียวกันเป็นยังไง พ่อบ้านไปหาเงินหาทองไปทำมาหากินหาเงินหาทองมาได้ไอ้เงินทองต่างๆทั้งหลายหรือสิ่งของต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นได้มาไม่ได้มาจากได้ไม่ได้มาอยู่ที่พ่อบ้านคนเดียวแต่จะซึมซับไปถึงแม่บ้านถึงลูกบ้านถึงลูกถึงหลานทุกคนในในครอบครัวนะ วัดป่าเราก็เหมือนกัน วัตถุเครื่องไทยทานต่างๆทั้งหลายแม้จะเข้ามาสู่ผู้เป็นหัวหน้าผู้เป็นประธานก็ตาม แต่ของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกระจายซึมซับไปถึง ไปถึงพระเณรถึงอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในวัดหมด ว่าแต่ใครขาดแคลนใครจำเป็นอะไร ก็เรียกร้องสิ่งนั้นสิ่งนั้นไปใช้ โดยมีส่วนกลางเข้ามาอยู่ส่วนกลางไม่หมดไม่มีของส่วนตัวเลยเนี่ยคือวัดป่าที่องค์หลวงปู่มั่น ท่านนำพาประพฤติปฏิบัติมา แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากเฉพาะองค์หลวงปู่มั่นเท่านั้นนะ ไอ้สิ่งในระเบียบอันนี้มันเกิดขึ้นมาจากแต่พุทธกาลมาแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาแล้ว ในสมัยพุทธกาลนั้นน่ะ จึงมีจึงมีภิกษุ จึงมีท่านจึงคณะสงฆ์จึงตั้งภิกษุหรือสามเณรองค์ใดองค์หนึ่ง หรือจะเป็นคณะก็ตาม เป็นผู้ดูเป็นผู้ดูแล หรือเป็นพระมัคคุเทศก์ก็ว่าได้ เป็นผู้ดูแลวัตถุเครื่องไทยทานต่างๆทั้งหลายที่ศรัทธาญาติโยมน้อมนำเข้ามาถวาย แม้จะมาถวายพระพุทธเจ้าก็ตามถวายสาวกองค์ใดก็ตามเถอะของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะรวมมารวมมาเป็นกองกลาง รวมมาเป็นกองกลางแล้วก็มีพระเจ้าหน้าที่ จะองค์เดียวหรือจะเป็นคณะก็ตามจะคอยแจกจ่าย คอยแจกจ่ายไปสู่องค์นั้นสู่คนนั้นสู่สิ่งนั้นสิ่งนั้น เพราะนั้นของทุกสิ่งทุกอย่างเราจึงจะเห็น ในวัดป่าเรา ในวัดป่าเราของอะไรต่ออะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ย ก็เขาถวายพอกล่าวคำถวายสังฆสะถวายสงฆ์ ถวายของสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นถวายเครื่องวัตถุของใช้ของสอยหรืออาหารการบริโภคอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายก็ตาม ตอนนี้ในพระวินัยมันมีพระวินัยอันหนึ่ง ว่าของอะไรที่เป็นของสงฆ์เนี่ย ห้ามเอาไปใช้เป็นส่วนตัว จะเอาของสงฆ์ยึดของสงฆ์ไปเป็นส่วนตัวไม่ได้ แต่สงฆ์มีอำนาจ ที่จะนำของสงฆ์นั้นน่ะมาแจกจ่ายออกไป แจกจ่ายออกไปในหมู่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาได้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นในหมู่พระเราเนี่ย เวลามีผู้ที่มาถวายของสงฆ์ มาถวายสังฆทานมาถวายอะไรต่ออะไรถวายอาหารอะไรต่ออะไรแล้วแต่ที่เขาถวายเป็นของสงฆ์ ก็จะมีภิกษุองค์หนึ่ง ตั้งตั้งยติคือคือคือถามภิกษุทั้งหลายว่ายะเคพันเตสังโฆชานาตุอยังปฐมภาโกเทรัสสปาปุนาติอวาเซซาภากาอัมหากังปาปุนันตุภิกขุจะสมเนราจะกหัตถาจะยะธาสุขังปริพุนชันตุ ของทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้เกิดขึ้นมาด้วยความบริสุทธิ์ เกิดขึ้นมาในในหมู่คณะสงฆ์ด้วยความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นในคณะสงฆ์เนี่ย ควรที่จะเอาสิ่งทั้งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ มาแจก มาแจกไปในหมู่ภิกษุสามเณรอุบาสก ถ้าท่านใดเห็นด้วยพึงนิ่งพึงนิ่งเสีย ถ้าท่านใดไม่เห็นด้วยพึงค้านขึ้นมา เมื่อท่านทั้งหลายนิ่งอยู่ข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ว่าควร นี่แหละจึงเอามาแจกจ่ายจึงมามาขบฉันกันอะไรต่ออะไรต่างๆนี่แหละระเบียบของของวัดป่าเรา เพราะนั้นวัดป่าเราอะไรต่ออะไรเข้ามาในวัดก็ตาม จะเข้ามาสู่องค์ใดองค์หนึ่งหรือสู่ผู้เป็นประธานหัวหน้าก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจายไปอยู่ในหมู่ คณะหมด ไม่มีคำว่าของใครของมัน เพราะฉะนั้นในวัดป่าเราจึงว่าเห็นว่าลูกศิษย์ลูกหากับครูบาอาจารย์มีความแนบสนิทสนิทสนมเป็นอันเดียวอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่แยกออกไปห่างเหินกันไป เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ด้วยความอบอุ่นอยู่ด้วยความสมัครสมานสามัคคี มันมีมีอะไรก็มีการช่วยเหลือกันอ้วเอื้อเฟื้อสงเคราะห์เจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันบอกกล่าวแนะนำกันทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่ออยู่ด้วยกันด้วยความอบอุ่นแล้ว การประพฤติปฏิบัติธรรม จะมีเกิดจากการอบรมจิตอบรมใจก็ตามเถอะ หรือจะมีข้อวัดต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะไปดูแลเสนาสนะวัดข้อวัดเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัย โบสถ์ศาลากุฏิวิหารอะไรต่ออะไรต่างๆท่านก็มีความพร้อมเพรียงกันในการทำดูแลข้อวัดปัดกวาดเช็ดถูอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลาย ให้มันพร้อมที่จะ อยู่อาศัยได้หรือพร้อมที่จะต้อนรับอาคันตุกะที่จะมาเยือนพวกเราได้ เพราะฉะนั้นในวัดป่าเราเนี่ยอะไรต่ออะไรจึงมีความพร้อมเพรียงกัน เสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยเวลาดูแลรักษา พระเราก็มีความพร้อมเพรียงกัน แม้กระทั่งการขบฉัน การขบฉันเราบิณฑบาตบิณฑบาตด้วยกันเวลามาขบฉันเราก็มาขบฉันด้วยกัน มีเราก็มีด้วยกันอดเราก็อดด้วยกันเรียกว่ารวยก็รวยด้วยกันจนก็จนด้วยกันไม่ใช่องค์นั้นรวยองค์นี้จนองค์นั้นได้องค์นี้ไม่ได้ไม่เป็นอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะมารวมกันอยู่หมด นี่แหละคือ องค์หลวงปู่มั่นท่านนำพาประพฤติปฏิบัติมา เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าวัดป่าเรานี้อบอุ่นที่สุดอยู่ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ย้อนไปถึงพวกพวกญาติโยมอีกเช่นกันเนี่ย พวกญาติโยมทุกคนก็มีครอบครัว นับตั้งแต่มีพ่อมีแม่ มีลูกมีหลานมีภรรยาสามี เป็นครอบครัวเดียวกัน เมื่อเรามีเป็นอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะเป็นครอบครัวเดียวกัน เราต้องการความอบอุ่นเราต้องการความร่มเย็นในการอยู่ร่วมกัน เราก็น้อมนำเอาปฏิปทาของครูบาอาจารย์ไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างแน่นอนเลยไม่ขัด ไม่ขัดขวางกันอย่างแน่นอนไม่ว่าไม่ใช่ว่าปฏิปทาในวัดแล้วเอาไปใช้ในบ้านไม่ได้หรือของในบ้านไปใช้ในวัดไม่ได้ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นปฏิปทาอันใดก็ตาม ถ้าเป็นปฏิปทาตรงตามหลักธรรมหลักวินัยแล้วไปใช้ได้ทุกสถานที่ทุกแห่ง จะใช้ในวัดก็เป็นไปเพื่อความร่มเย็นจะใช้ในบ้านก็เป็นไปเพื่อความร่มเย็น เพราะนั้นปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์นำพามาประพฤติปฏิบัติเนี่ย ทุกสิ่งทุกประการล้วนแต่เอาน้อมนำเอาไปเป็นแบบอย่างไปไปปฏิบัติในบ้านในครอบครัวของตนเองได้ทั้งนั้นเลย ดูแลครอบครัว เราดูแลเอาเช่นว่าท่านทำมีเสนาสนะวัดข้อวัดเกี่ยวกับเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัย ท่านมีความพร้อมเพรียงในการดูแลรักษา ทำความสะอาดอะไรต่ออะไร อ้าวพวกเราในบ้านเนี่ย ลองดูที่พ่อแม่ลูกหลานเนี่ยมาพร้อมเพรียงกันทำอะไรต่ออะไรต่างๆในบ้าน ทำความสะอาดดูแลรักษาวัตถุสิ่งของด้วยความพร้อมเพรียงกัน ครอบครัวนั้นจะอบอุ่นที่สุดเลย ทำอะไรก็เลยด้วยความพร้อมเพรียงกันครอบครัวนั้นอบอุ่นแน่นอนเลย ครอบครัวนั้นสามัคคีมีความสนิทสนมกัน อย่างแน่นอนเลยแต่ที่ครอบครัวทุกวันนี้มันห่างเหินกันไป ก็เพราะต่างคนต่างทำต่างคนต่างหาแตกออกไปคนละทิศคนละทาง ตั้งแต่เช้ามา ต่างคนต่างแยกย้ายไปคนละทิศคนละทางมีแต่ความดิ้นรนทะเยอทะยานอยากจะหาอยากจะได้อยากจะมีโดยลืมดูบ้านของตัวเองวิ่งออกไปแต่ข้างนอก วิ่งออกไปแต่ข้างนอก ไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญในบ้านในครอบครัวเลยผลที่สุดในบ้านในครอบครัวก็ห่างเหินกันห่างเหินกันไป ห่างเหินกันไป พอเจอหน้ากันก็เจอหน้าด้วยหน้านิ้วคิ้วขมวด ด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความอ่อนล้า ด้วยความเครียด เจอหน้ากันอย่างนั้นเราจะอบอุ่นได้ยังไงผลที่สุดพอมาเข้าเข้ามาในบ้านในในครอบครัว เจอหน้าในครอบครัวไม่ได้เจอหน้ากันอย่างยิ้มแย้มเบิกบาน แจ่มผ่องใสเลยมีแต่หน้านิ้วคิ้วขมวด พูดจาอากิริยาการก็มีแต่กระแทกกระทั้น ผลที่สุดในบ้านในครอบครัวก็เหมือนกับกองไฟ ต่างคนต่างไม่อยากกลับบ้านเลยต่างคนต่างไม่อยากเข้าบ้านเลย ก็มีแต่ติดออกนอกบ้านแต่ติดออกนอกบ้าน นี่แหละปัญหาปัญหาครอบครัวมันจะเกิดขึ้นมา ก็เพราะแต่ละคนให้ความสำคัญอยู่ในอยู่นอกบ้านหมดไม่ได้ให้ความสำคัญในบ้านเลย เหมือนกันนะถ้าพระเณรเราเนี่ยถ้าพระในในวัดเราเนี่ย ให้ความสำคัญแต่นอกวัดไม่ได้ให้ความสำคัญในวัดในหมู่คณะเลยแล้ววัดนั้นจะอบอุ่นไหมไม่อบอุ่นอย่างแน่นอนเลย นี่แหละเพราะฉะนั้นปฏิปทาที่องค์หลวงปู่มั่นท่านนำพาประพฤติปฏิบัติมา เราจึงเห็นชัดเจนเลยว่าวัดป่าทุกวัดทั่วไป ที่ยังยึดอยู่ในปฏิปทาของครูบาอาจารย์คือระเบียบประเพณีของวัดป่าแล้ววัดนั้นงามที่สุดเลย เราจะมองไปที่ไหนมองไปที่กุฏิ พื้นที่ไหนศาลาที่ไหนก็มีแต่ความสะอาดสะอ้านมีแต่ระเบียบเรียบร้อย แม้จะอยู่ในป่าก็ตามแต่ไม่ไม่ไม่มีไม่มีความรกรุงรังไปด้วยใบไม้ด้วยขยะด้วยอะไรต่ออะไรเลย ทั้งทั้งที่อยู่ในป่า ก็ยังมีความสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่น่าอาศัยจะนั่งตรงไหนจะอยู่ตรงไหนก็สบายอกสบายใจ เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก ความพร้อมเพรียงกันทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นอันสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แหละภายนอกพื้นๆอย่างนี้แหละพวกเราอย่าพากันมองข้าม พื้นๆต่างๆทั้งหลายเหล่านี้แหละมันจะนำพาเราก้าวไปสู่ความสุขความเจริญปูพื้นฐาน ให้แก่ให้แก่ชีวิตของพวกเราตั้งแต่ภายนอกแล้วจากนั้นพวกเราก้าวเข้ามาถึงการอบรมจิตอบรมใจของเรา ด้วยการนำน้อมนำ เอาธรรมะเอาข้อปฏิบัติมีศีลมีสมาธิมีปัญญา เข้ามาอบรมเข้ามาชำระจิตใจของตนเอง เมื่อเราน้อมนำมาอบรมมาชำระจิตใจของเราให้เป็นจิตใจที่ทรงอรรถทรงธรรมแล้วอยู่ที่ไหนก็มีความสุขคนเรามีความสุขไม่ได้มีความสุขจากการมียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ใช่มีความสุขจากการมีฐานะมีบริษัทมีบริวารมีบ้านเรือนเลือกเลือกสวนไร่นา ถ้าหากมีแต่สิ่งเหล่านั้นแล้วมีความสุขกับเศรษฐีคงจะไม่มีความทุกข์หรอกหรือคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์คงจะไม่มีความทุกข์หรอก มีเศรษฐีที่ไหนเขาก็บ่นแต่ทุกข์ พวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์เต็มบ่าไหล่ที่ไหนก็บ่นแต่ทุกข์ก็เพราะใจเขาหาความสุขไม่ได้นั่นเอง แต่ถ้าใจมีความสุขแล้วเนี่ย ใจมีความสุขแม้ภายนอกจะขาดเขินบ้างก็ตามภายนอกจะมีจะมีก็ตามจะขาดเขินบ้างก็ตามแต่ก็มีความสุข เพราะความสุขมันอยู่ที่จิตใจ และจิตใจจะมีความสุขได้อย่างไรล่ะจิตใจที่มีความสุขได้จิตใจนั้นต้องมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ถ้าจิตใจไม่มีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วมันมีแต่เรื่องของกิเลสมันจะมีความสุขไปได้อย่างไร ความโกรธเป็นครอบงำจิตใจของเรามีความสุขไหมสุขจากความโกรธมีไหม สุขจากความโลภมีไหมถามดูตัวเราเองดิพวกเราเองก็เคยมีแต่ถูกครอบงำมาตลอดนั่นแหละความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิต่างๆครอบงำจิตใจของเราอยู่ตลอดมาเนี่ยแล้วถามดูสิว่า เวลาเราโกรธมันมีความสุขไหม เวลาเราโลภมันมีความสุขไหม มันหาความสุขไม่ได้หรอกมันมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ความดิ้นรนทุรนทุราย เพราะฉะนั้นสิ่งบุคผู้ที่จะมีจิตใจที่มีความสุขได้ก็เพราะมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ธรรมะต้องเกิดขึ้นมาจากการอบรมจากการปฏิบัติธรรมของพวกเรา ในธรรมที่กล่าวว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง จิตที่อบรมดีแล้วนำสุขมาสู่ตน นี่แหละพวกเราอย่าลืมอย่ามองข้ามจิตใจของเราทุกคนมีจิตใจมาตั้งแต่วันเกิดมาแล้ว เราพึงให้ความสำคัญแก่จิตใจของเรา ไม่ใช่มีแต่คาดหมายออกไปข้างนอกโดยลืมลืมดูใจของตนเองลืมดูบ้านของตัวเองลืมดูครอบครัวของตัวเองลืมดูวัดของตัวเอง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ชีวิตของเราหาความสุขไม่ได้หรอก นี่แหละเพราะฉะนั้นปฏิปทาของครูบาอาจารย์ที่องค์หลวงปู่มั่นเป็นบูรพาจารย์ของชาววัดป่าเราทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์หมดพร้อมที่จะให้พวกเรามาศึกษาแล้วน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความสุขในชีวิตของพวกเราเองเพื่อความสุขในหมู่คณะของเราเองเพื่อความสุขในครอบครัวของเราเอง เมื่อพวกเราพากันยึดมั่นเอาปฏิปทาขององค์หลวงปู่มั่นของของวัดป่าไปประพฤติปฏิบัติแล้วทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่จะมีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนั่นแหละเด้อ อ่ารับพรนะรับพรนะเดี๋ยวจะได้ทานข้าวกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัญชันตุสัมภโล โค วินัสตุมันปวันวันตารายโย สุขี ติคายุโก เส ริสานิจังโวยทายปัจจายโน ใจ ตาร มายวันทานติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสัน โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อานิกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตาวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภ วันตุเต อ่าจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกัน อ่าแบ่งปันกันไปจัดดูกันไปเด้อแบ่งปันอาหารช่วยกันเด้อให้ทั่วถึงเด้อ แบ่งปันกันไป